สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนะคะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย มาเริ่มกันนะคะว่า ชาวธาตุดินคนโสดในช่วงนี้ พลังงานของคุณนะคะ พลังงานหลักของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็มาดูในเรื่องของความรักนะคะ พลังงานหลักนะคะ ชาวธาตุดิน สักครู่นะคะทุกคน ธาตุดิน ไพ่ The Empress นะคะ เป็นพลังงานของ ความอุดมสมบูรณ์เนาะ ความอุดมสมบูรณ์คุณน่าจะไปอยู่ในท่ามกลาง จุดที่แบบ ที่ดีสำหรับคุณอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่าดีทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมเนาะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ดีสำหรับคุณนะ ไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหน จุดที่รู้สึกว่า จุดที่ดีนะ หรือเป็นพลังงานของคนที่ถูกรักนะคะ ถูก support ถูกดูแลเอาใจใส่นะ คุณกลับมารักตัวเองนะคะ หรือพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีก็ได้นะ ไพ่ห้าไม้ นกมองว่าในช่วงนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์แหละ แล้วก็ มีคนอยากจะเข้ามารุมมาตุ้มคุณนะคะ นะ เนี่ย ตัวของชาวธาตุดินนะคะ คุณมีเสน่ห์ แล้วก็ คือคนอื่นมองคุณเข้าไปเนี่ย มีทั้งความ ใจดีอ่อนโยนเมตตาอะไรเงี้ย มีคุณสมบัติของการเป็นแฟนที่ดีนะคะ อยู่ในจุดที่ดีนะคะ มีแต่คนปรารถนาคุณ แต่ตัวของชาวธาตุดินก็ปกป้องดูแลตัวเองนะคะ ระมัดระวังตัวเองนะคะ กับสิ่งรอบข้างนะคะ ที่ เข้ามาเนาะ ขอดูไพ่ห้าไม้หน่อย6เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของ การที่คุณอาจจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ support ผู้อื่นนะ หรือมีคนเข้ามา support ดูแลคุณช่วยเหลือคุณเวลาที่คุณมีปัญหาก็ได้เหมือนกัน มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณต้องการการ support จากใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารนะคะ เรื่องของ การได้รับ การสนับสนุนนะคะ คุณจะได้รับนะในช่วงนี้นะคะ ให้ทำในช่วงนี้นะ ไพ่8ถ้วยนะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุดิน บางคนเนี่ยคือโฟกัสเรื่องการเงิน เรื่องของความรักไม่คาดหวังแล้ว เหมือนกับ อาจจะเคยชอบที่จะมีความรักนะคะ คาดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ตอนนี้คุณมาโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง การงานการเงินก็ได้เหมือนกัน ไพ่หนึ่งดาบกับไพ่เดท หรือนะคะ บางคนเนี่ยเป็นไปได้นะว่า คุณกำลังแบบพยายามตัดใจจากอดีตนะ อดีตที่คุณเคยรักมากนะคะ เป็นสิ่งสำคัญกับคุณมากๆนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่ออกไปจากชีวิตของคุณนะคุณก็แบบ เข้มแข็งแล้วก็ตัดใจนะ มีความเด็ดขาดเนาะ คือบางคนเนี่ย อาจจะยังนึกถึงคนเก่าๆอ่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ ตัดแล้วจริงๆนะคะ เข้มแข็งมากขึ้น กับคนเดิมๆ พลังงานเดิมๆ นกมองว่าเหมือนคุณเข้าใจมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเลิกกับความสัมพันธ์เดิมๆมานานแล้วนะ ไม่ได้ปล่อยวางหรือไม่ได้แบบตัดได้จริงๆอ่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ นกมองว่าคุณ เหมือนคุณยอมรับนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ละ เห็นถึงการโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะคะ ชาวธาตุดิน ความรักเป็นอย่างไรคะ ขอดูความรักของคุณหน่อย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม คนโสด Queen of Cups Tower เป็นช่วงเวลาที่คุณแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากๆนะ คุณปกป้องนะคะ คุณระมัดระวัง คุณไม่อยากที่จะแบบ หัวใจแตกสลายอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะ เก้าถ้วยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะฮอตนะคะ มีเสน่ห์หรือว่ามีความสุขกับจุดที่คุณเป็นจุดที่คุณมีนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเยอะแหละ คุณก็เหมือนกับ มีเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหา แต่ก็ไม่ได้อะไรกับใครนะ ในช่วงนี้มองว่าคุณยัง อาจจะยังสนุกกับชีวิตโสดนะคะ แฮปปี้อยู่ Nine of Cups นกมองว่าแน่นอนแหละนะ มีคนเข้ามาจีบ เข้ามาชอบคุณในช่วงนี้นะคะ ขอดูว่าแล้วจะมีอะไรบ้างคะ จะมีความเป็นไปได้ไหม กับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ นกมองว่าคุยกันนะคะ คุยกันแบบ ผิวเผินนะ คุยกันแบบยังไม่ได้มี deep talk หรืออะไรนะคะ เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าคุยได้ เป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ย มีจีบ มีหยอดนะคะ ในช่วงนี้ คือ ตัวของธาตุดินอะ ช่วงเนี้ย คุณอยู่กับตัวเองมากๆนะหรือคุณมีการตื่นรู้กับตัวเองก็ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะคืออะไรนะคะเหมือนคุณได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วอะว่าจริงๆแล้วอะคุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะแล้วคุณก็ไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อันดับแรกเลยนกมองว่าธาตุดินกลับมารักตัวเองมากๆนะคะก็คือมากกว่าเดิมมากกว่าที่ผ่านมา และคุณก็เติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณนะคะในเรื่องของ เหมือนคุณโตขึ้นอะวุฒิภาวะของคุณก็แบบ เยอะขึ้น คุณดูสงบมากขึ้นคุณดูแบบ คือ เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์ทุกอย่างนะคะหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ซึ่งเป็นคุณที่ดีที่สุดนะคะ นกมองว่าในช่วงนี้ก็คุยกันแหละนะคุยกันแบบ คน จีบกันนะเนาะ ก็ยังไม่เห็นการพัฒนาอะไรนะคะ แล้วไพ่สรุปความรักของชาวธาตุดินเป็นยังไงไพ่คนคุยนะคะ คืออย่างที่บอกว่า ตัวชาวธาตุดินเนี่ยได้คำตอบอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วนะคะว่าตัวเองชอบอะไร ต้องการอะไรนะคะช่วงนี้คุณกำลังสนุกกับความโสดนะคะอยู่กับเพื่อนอยู่กับเข้าสังคมมากขึ้นนะคะThe Star คุณฮอตแหละนะช่วงเนี้ย ฮอตมากๆก็มีคนเข้ามาจีบคุณนะหลายๆคน เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ เราเช็คเสน่ห์ของเราเนาะคือไม่ต้องเช็คอะมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ไปนะอยู่ในช่วงของการที่คุณกำลังจะเฉิดฉายนะคะให้คนอื่นเนี่ยได้ชื่นชมความสวยความหล่อของคุณไปนะคะแต่ก็ยัง อาจจะไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ครอบครองคุณในตอนนี้นะคะในช่วง15วันนี้นะ ฮอตนะคะเจิดจรัสเนาะโดดเด่น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะสบายใจมากที่สุดอะก็คืออย่างที่บอกแหละว่าบางคนอะอาจจะเลิกคนเก่าไปนานแล้วนะคะแล้ว ไม่ได้แบบ ลืมขนาดนั้นหรือว่าตัดใจไม่ได้แบบ 100% อะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบ เข้าใจนะคะยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบเบาสบายกับตัวเองนะคะเหมือนเป็นการ ช่วงเวลาของการฮีลิ่งตัวเองเนาะ ไพ่สรุปก็คือคุณกำลังแฮปปี้กับความโสดนะคะอาจจะมีคนแอบรักแอบชอบคุณแอบส่องคุณนะคะด้วยความโดดเด่นของคุณนะคะในช่วงนี้ ไพ่เดวิลนกบอกเลยว่า ฮอตจริงๆนะคะฮอตแบบไฟลุก สำหรับชาวพฤษภ แต่ก็ยังไม่มีใครนะคะที่จะเข้ามาครอบครองหัวใจคุณในช่วงนี้มีทั้งคนที่แบบมีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะที่จะแบบเข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้ระวังนิดนึงนะคะ นะเพราะว่าด้วยเสน่ห์นะคะแรงดึงดูดของคุณเนี่ยก็อาจจะดึงดูดคนหลายๆอย่างเข้ามานะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะมีทั้งคนที่โสดและไม่โสดนะคะในที่นี้ด้วย ก็ save ตัวเองด้วยนะประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือนมีเสน่ห์อ่ะแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้เป็นคนโสดอย่างเต็มที่นะคะเนาะ ไม่มีอะไรนกมองว่า คนโสดไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจริงๆนะคะเพราะว่าคุณอยากจะเก็บเงินคุณอยากจะมีครอบครัวในอนาคตนะหรือว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้เหมือนกัน และในช่วงนี้ก็จะยังไม่มีการแบบ ไปพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะคะในช่วงนี้นะ เพราะว่าเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเนาะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบใช้ชีวิตโสดคุณอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขมากที่สุดนะคะแล้วก็ฮอตมากๆด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะทุกการ support ให้กับช่องของเรานะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะเป็นพลังงานของคุณเองคุณก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามจองคิวกันก่อนได้ค่ะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะสวัสดีค่ะ